สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าสัญญาวิวาห์ลวงหลังจากที่พระเอกได้ตกลงเงื่อนไขกับนางเอกเรียบร้อยแล้วนางเอกก็ได้ไปหาหมอแล้วก็ขอเลื่อนการผ่าตัดไปอีกสองเดือนเพราะนางเอกต้องการผ่าตัดเปลี่ยนตับให้กับแม่พระเอกก่อนนั่นเองแต่ว่าหมอก็ยังยืนยันให้นางเอกรีบผ่าตัดแต่ว่านางเอกก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าจะขอเลื่อนการผ่าตัดไปก่อนเพราะว่าเธอนั้นยังไม่มีเงินผ่าตัดในตอนนี้แล้วจากนั้นนางเอกก็ได้แวะมาพูดคุยกับพระเอกอีกครั้งและพระเอกก็บอกนางเอกไปว่าผลตรวจนั้นผ่านฉลุยแล้วก็สามารถเปลี่ยนตับโดยที่ไม่มีปัญหาพระเอกได้เอาเงินงวดแรกให้กับนางเอกแล้วจากนั้นก็พานางเอกไปใส่ชุดแต่งงานแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งคู่ได้แต่งงานกันแล้วแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปพบกับแม่ของเขาและก็บอกข่าวดีให้แม่เขารู้ว่าตอนนี้ได้คนบริจาคตับแล้วแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่ร้านอาหารผู้จัดการได้เอาโปรไฟล์ของพระเอกมาให้กับนางเอกเพื่อให้นางเอกท่องจำเอาไว้เพราะว่านางเอกต้องใช้ข้อมูลนี้เพื่อเป็นการตอบคำถามของนักสังคมสงเคราะห์แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอกพี่ชายและแม่ใหญ่ได้ชวนพระเอกไปดูการแสดงของนายุนโดยที่พระเอกเองก็ไม่อยากไปเท่าไหร่นักและเมื่อการแสดงจบลงพระเอกก็เลยไปแอบยืนเตะๆอยู่หน้าห้องส่วนนายุนก็ได้ตามพระเอกออกมาเพื่อเป็นการทักทายแต่เมื่อพระเอกได้พบนายุนแล้วพระเอกก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็ขอตัวจากไปแต่ว่านายุนก็ยังรั้งพระเอกเอาไว้แล้วก็บอกพระเอกไปว่าพระเอกพระเอกยังขี้ขลาดเหมือนกับสมัยก่อนไม่มีผิดแล้วนายุนก็บอกพระเอกไปอีกว่าทำไมพระเอกไม่บอกพี่ชายไปว่าตัวของเธอนั่นคือแฟนเก่าของพระเอกเพราะถ้าพระเอกบอกไปพระเอกก็จะได้ทำลายงานแต่งระหว่างที่ทั้งคู่ได้คุยกันอยู่นั้นพี่ชายของพระเอกก็ได้มาเห็นพอดีส่วนนายุนก็ได้ขอตัวแล้วก็เดินเข้าห้องไปแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่ร้านอาหารและพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกไปว่าให้นางเอกย้ายข้าวของมาอยู่ที่บ้านของเขาซะเพราะว่าจะได้เป็นการใช้เวลาร่วมกันแล้วอีกอย่างการสัมภาษณ์ก็จะได้ผ่านฉลุยแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่โรงพยาบาลผู้จัดการได้ไปเยี่ยมแม่พระเอกส่วนแม่พระเอกก็ได้เค้นถามผู้จัดการเรื่องที่พระเอกแต่งงานและก็มีคนมาบริจาคตับส่วนผู้จัดการก็ได้เนียนไปว่าที่พระเอกจะแต่งงานนั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกได้คบกับผู้หญิงคนนั้นมาสองปีแล้วพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วผู้จัดการก็ยังบอกแม่พระเอกไปอีกว่าพระเอกนั้นรักนางเอกมากส่วนนางเอกก็เป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ร้านอาหารและในตอนนี้นางเอกก็ได้ย้ายมาอยู่กับพระเอกเรียบร้อยแล้วแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ผู้จัดการกับพระเอกผู้จัดการได้ถามพระเอกไปว่าทำไมพระเอกไม่ยอมบอกแม่ไปตรงๆพระเอกก็ได้บอกผู้จัดการไปว่าถ้าพระเอกบอกแม่ไปตรงๆยังไงแม่ของเขาก็คงไม่ยอมผ่าตัดและที่สำคัญพระเอกก็ไม่ต้องการให้เรื่องนี้วุ่นวายและยิ่งคนรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเรื่องดีระหว่างที่พระเอกได้คุยกับผู้จัดการอยู่นั้นพระเอกก็ได้ยินเสียงที่ลูกสาวกระโดดเชือกตัวเขาก็เลยต้องมาบอกลูกสาวให้เงียบๆหน่อยแต่ว่าลูกสาวเองก็ไม่สนใจและระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้เห็นนางเอกแล้วก็น้องแฟนจัดแต่งเสื้อผ้าที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่พระเอกก็เลยบอกน้องแฟนเก่านางเอกไปว่า ต่อไปนี้ห้องนี้เป็นบ้านนางเอกแล้วถ้าอย่างไงก็อย่ามาทำตัวลุ่มล่ามที่นี่อีกแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ไล่น้องแฟนเก่าลงไปพร้อมทั้งบอกให้ลูกสาวนั้นหยุดฉีดน้ำด้วยแต่ว่าลูกสาวก็ได้เอาน้ำมาฉีดใส่พระเอกพระเอกนั้นหลบได้ส่วนผู้จัดการนั้นโดนฉีดเต็มๆแล้วจากนั้นลูกสาวก็ได้ล้อเลียนพระเอกแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปคุยกับนางเอกเป็นการส่วนตัวพระเอกได้แนะนำให้นางเอกนั้นเอาลูกไปฝากญาติไว้ก่อนแต่นางเอกก็บอกไปว่าตัวเธอไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนและที่นางเอกต้องพาลูกมาด้วยก็เป็นเพราะว่านางเอกนั้นรักลูกมากแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ถามนางเอกไปว่าคำตอบที่พระเอกให้ท่องนางเอกนั้นจำได้หรือยังส่วนนางเอกก็บอกไปว่าตอนนี้ตัวเธอนั้นจำได้หมดแล้วแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เอาโพยให้นางเอกอีกหนึ่งแผ่นเพราะว่าโพยนี้นางเอกต้องใช้เพื่อไปพบกับแม่ของพระเอกและที่พระเอกต้องทำแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าแม่พระเอกจะได้สบายใจแล้วก็ยอมเข้าผ่าตัดและระหว่างที่ทั้งคู่ได้คุยกันอยู่นั้นโทรศัพท์ของนางเอกก็ได้ดังขึ้นเพราะว่าเชฟใหญ่ได้โทรตามนางเอกให้ไปทำงานนั่นเองแต่เมื่อนางเอกได้ลงมาทำงานแล้วเชฟใหญ่ก็เข้าใจว่าพระเอกเรียกนางเอกไปอบรมแล้วก็ต่อว่าเชฟใหญ่ก็เลยจัดการด่าพระเอกไปชุดใหญ่โดยที่พระเอกนั้นได้ไปยืนฟังอยู่พอดีส่วนเชฟใหญ่ไม่เห็นเข้าก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาในวันรุ่งขึ้นนางเอกได้ไปเยี่ยมแม่แฟนเก่าแล้วก็ซื้อของไปฝากด้วยแต่ว่าแม่แฟนเก่าก็กลับไม่ชอบแล้วก็ไล่นางเอกกลับไปทันทีและในระหว่างที่แม่แฟนเก่านั้นเก็บร้านแล้วก็เข็นรถหนีนางเอกก็ได้บอกแม่แฟนเก่าไปว่าคราวหน้าตัวเธอนั้นจะพาลูกสาวมาเยี่ยมแม่แฟนเก่าด้วยแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาทำงานที่ร้านตามปกติและระหว่างที่นางเอกได้ทำงานอยู่นั้นแม่พระเอกก็ได้โทรมาหานางเอกแล้วก็ให้นางเอกไปพบที่โรงพยาบาลและเรื่องนี้นางเอกก็ห้ามบอกพระเอกเมื่อนางเอกได้ไปพบแม่พระเอกแล้วผู้จัดการก็ได้โทรไปบอกพระเอกเรื่องที่แม่พระเอกได้ตามตัวนางเอกไปพบเมื่อนางเอกได้พบกับแม่พระเอกแล้วแม่พระเอกก็ได้เค้นหาความจริงจากนางเอกจนนางเอกนั้นไปไม่เป็นและในที่สุดแม่พระเอกก็ได้รู้แล้วว่านางเอกคือคนที่พระเอกได้จ้างให้มาแต่งงานด้วยและในระหว่างที่นางเอกและแม่พระเอกได้คุยกันอยู่นั้นพระเอกก็ได้เปิดประตูเข้ามาแล้วก็บอกความจริงทั้งหมดให้แม่ตัวเองได้รู้และพระเอกก็บอกกับแม่ไปอีกว่าทุกอย่างไม่ว่าความรักหรือว่าอะไรมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันทั้งนั้นนางเอกต้องการเงินส่วนแม่ก็ต้องการมีชีวิตและตอนนี้ทุกอย่างมันก็ถือว่าวินวินทั้งคู่แต่ว่าแม่ก็ได้ต่อว่าพระเอกไปเพราะว่าเรื่องที่พระเอกทำมันไม่ถูกต้องแล้วแม่ก็ได้ถามพระเอกไปอีกว่าเรื่องนี้พ่อนั้นรู้เรื่องไหมพระเอกก็เลยบอกแม่ไปว่าแม่ไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะว่าพ่อนั้นไม่เคยสนใจแม่อยู่แล้วเมื่อพระเอกได้พูดแบบนี้แม่ก็เลยด่าพระเอกไปชุดใหญ่เพราะว่าแม่นั้นเป็นห่วงพระเอกมากส่วนพระเอกก็ไม่เข้าใจก็เลยเถียงกับแม่ไปชุดใหญ่และที่สำคัญพระเอกก็ได้ทำทุกอย่างไปหมดแล้วเรื่องนี้ก็เลยต้องเดินหน้าแล้วก็ห้ามถอยหลังเมื่อพระเอกพูดจบพระเอกก็ได้พาตัวนางเอกออกไปเมื่อออกมาแล้วนางเอกก็ได้พูดเพื่อเตือนสติพระเอกส่วนพระเอกก็หัวเสียพระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่างั้นทุกอย่างก็ล้มเลิกไปเลยและระหว่างที่ทั้งคู่ได้เถียงกันอยู่นั้นพยาบาลก็ได้พานักสังคมสงเคราะห์มาพอดีพระเอกกับนางเอกก็เลยต้องเข้าสัมภาษณ์และเมื่อทั้งคู่ได้เข้ามาสัมภาษณ์แล้ว ทุกอย่างก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีแต่ว่าพระเอกก็เกือบตกม้าตายเพราะว่านักสังคมสงเคราะห์ได้ถามว่าลูกสาวของนางเอกนั้นชื่อว่าอะไรพระเอกก็ถึงกับหน้าเสียเพราะว่าตัวเขานั้นจำชื่อลูกสาวนางเอกไม่ได้ส่วนนางเอกเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยบอกนักสังคมสงเคราะห์ไปว่าลูกสาวเธอชื่อชาอึนซอมส่วนพระเอกก็เนียนๆไปว่าตัวเขานั้นรู้อยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้พูดออกมาเท่านั้นและเมื่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้บอกให้นางเอกและพระเอกหาหลักฐานมาเพิ่มเติมและก่อนที่นักสังคมสงเคราะห์จะไปเขาก็ได้ถามพระเอกอีกครั้งว่าลูกสาวนั้นชื่อว่าอะไรพระเอกก็เลยพูดย้ำไปเลยว่าชาอึนซอมส่วนนักสังคมสงเคราะห์ก็บอกพระเอกกับนางเอกไปว่าคราวหน้าตัวเขาต้องการสัมภาษณ์ลูกสาวนางเอกด้วยและเมื่อพระเอกกับนางเอกออกมาจากห้องแล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกให้ไปเตรียมกับลูกสาวให้ดีแต่นางเอกก็กลับบอกพระเอกไปว่าตัวเธอเองนั้นไม่ได้จะทำได้และก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ส่วนพระเอกพอฟังก็ถึงกับนิ่งเงียบไปแล้วจากนั้นฉากก็ตัดกลับมาที่ห้องนางเอกเพื่อนนางเอกได้เห็นรูปที่พระเอกกับนางเอกได้แต่งงานกันก็เลยถามความจริงจากนางเอกส่วนนางเอกก็ได้ตัดบทไปว่าให้ลูกสาวไปโรงเรียนก่อนและนางเอกก็จะเล่าทุกอย่างให้กับเพื่อนฟังแล้วจากนั้นในวันถัดมาพระเอกก็ได้รู้ว่านางเอกได้พาลูกสาวไปเที่ยวสวนสนุกพระเอกก็เลยตามนางเอกกับลูกสาวไปไม่ว่าพระเอกจะพยายามเอาใจลูกสาวยังไงลูกสาวก็ยังไม่สนใจพระเอกอยู่ดีและลูกสาวก็ได้บอกนางเอกไปว่าตัวเธอนั้นไม่ชอบพระเอกแล้วก็อยากให้แม่นั้นอยู่ด้วยตลอดเมื่อลูกสาวงอแงนางเอกก็เลยบอกพระเอกนั้นกลับไปก่อนพระเอกก็เลยต้องมานั่งกินไอติมแบบหงอยๆคนเดียวแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็มา search หาข้อมูลอินเทอร์เน็ตเพราะว่าตัวเขาต้องการตีสนิทกับลูกสาวนั่นเองเมื่อพระเอกได้ข้อมูลมาแล้วพระเอกก็จะไปหาลูกสาวแต่ว่าลูกสาวก็ได้หลับไปซะแล้วแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่พี่ชายแล้วก็นายุนพี่ชายได้มาหานายุนเพราะว่านายุนไม่ยอมรับสายเขาแต่นายุนก็บอกพี่ชายไปว่าเวลาเธอซ้อมอยู่ตัวเธอนั้นจะไม่รับโทรศัพท์แล้วจากนั้นนายุนก็ได้ขอตัวไปแต่ว่าพี่ชายก็ได้บอกนายุนไปว่าตอนนี้ตัวเขาได้เลิกที่จะแต่งงานกับนายุนแล้วแต่ว่านายุนก็บอกพี่ชายไปว่าตอนนี้ให้เลื่อนกำหนดการไปก่อนพี่ชายก็เลยถามนายุนด้วยความสงสัยไปว่าหรือว่าตอนนี้นายุนนั้นมีคนอื่นอยู่นายุนก็บอกพี่ชายไปว่าใช่แล้วจากนั้นนายุนก็ตัดบทแล้วก็เดินเข้าห้องซ้อมไปแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่นางเอกกับเพื่อนนางเอกได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับเพื่อนฟังเพื่อนก็เลยต่อว่านางเอกไปชุดใหญ่แต่นางเอกก็ได้บอกเหตุผลและก็ความจำเป็นให้กับเพื่อนของเธอฟังแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่แม่ของพระเอกแม่ได้มาหาพระเอกที่ร้านแล้วก็ได้เจอกับนางเอกโดยบังเอิญและแม่ก็ได้รู้ความจริงแล้วว่านางเอกเป็นแค่พนักงานในร้านแล้วพระเอกก็ได้จ่ายเงินเพื่อจ้างให้นางเอกบริจาคตับแม่ก็เลยชวนนางเอกมานั่งคุยแล้วก็ถามนางเอกไปว่าชีวิตของนางเอกนั้นคงจะลำบากมากนางเอกถึงต้องทำแบบนี้แล้วจากนั้นแม่ก็ชวนนางเอกให้ไปพบทนายด้วยกันเพราะว่าแม่ต้องการล้มดีลทุกอย่าง แต่นางเอกก็บอกกับแม่ไปว่าถ้ายังไงก็ต้องถามพระเอกก่อนส่วนแม่ก็บอกนางเอกไปว่าไม่มีอะไรต้องคุยแล้วแม่ต้องการให้นางเอกไปทันทีผู้จัดการเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยให้แม่นั้นใจเย็นๆก่อนแล้วจากนั้นผู้จัดการก็ให้นางเอกนั้นไปชงชามาก่อนแต่เมื่อนางเอกได้ไปชงชามาแล้วก็ไม่พบแม่พระเอกเพราะว่าแม่พระเอกได้ออกไปแล้วนางเอกก็เลยวิ่งตามออกไปเพราะว่าตอนนี้ฝนนั้นตกหนักมากแต่เมื่อนางเอกได้พบแม่พระเอกแล้วนางเอกก็รีบไปดึงตัวแม่พระเอกมาเพราะว่าแม่พระเอกกำลังจะฆ่าตัวตายด้วยการเดินไปให้รถชนไม่ว่านางเอกจะดึงยังไงแม่พระเอกก็ไม่สนใจนางเอกก็เลยคุกเข่าขอร้องแม่พระเอกเพื่อให้แม่นั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่โรงพยาบาลแม่ได้กลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งโดยมีพระเอกนั้นคอยดูแลอยู่แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ออกมาจากห้องแล้วก็พบกับนางเอกพระเอกได้เอาเสื้อสูทให้กับนางเอกส่วนนางเอกก็ได้ปฏิเสธแล้วก็ไปรับลูกพระเอกก็เลยต้องขับรถแล้วก็ตามนางเอกมาแล้วพระเอกก็ให้เหตุผลว่าที่เขาตามมาเพราะกลัวว่านางเอกจะป่วยแล้วก็ผ่าตัดไม่ได้และในตอนนี้นางเอกก็เป็นหวัดแล้วแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่นายุนที่กำลังซ้อมดนตรีอยู่นายุนได้โทรหาพระเอกหลายสายแต่ว่าพระเอกก็ไม่รับตัวเธอก็เลยหงุดหงิดเป็นอย่างมากแล้วก็ดีดพิณจนสายพิณนั้นได้บาดมือแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่ลูกสาวลูกสาวได้ขโมยรูปแต่งงานระหว่างพระเอกกับนางเอกมาฉีกทิ้งแล้วพระเอกก็ได้มาเห็นเข้าพอดีลูกสาวก็เลยเดินหนีพระเอกไปส่วนพระเอกก็ได้เดินตามลูกสาวก็เลยบอกพระเอกไปว่าตัวเธอนั้นไม่ชอบพระเอกส่วนพระเอกก็บอกลูกสาวไปว่าตัวเขานั้นรู้แล้วและลูกสาวก็ยังบอกไปอีกว่าตัวเธอนั้นรักแค่พ่อแล้วก็แม่เท่านั้นพระเอกก็เลยบอกลูกสาวไปว่าเรื่องความรักนั้นมาเปลี่ยนแปลงได้ลูกสาวไม่พอใจก็เลยขย้ำรูปแล้วก็ขว้างใส่พระเอกและในระหว่างที่พระเอกจะเดินตามลูกสาวไปนายยุนก็ได้ลงจากรถแล้วก็เรียกพระเอกเอาไว้แล้วนายยุนก็ได้เห็นรูปงานแต่งระหว่างพระเอกกับนางเอกแต่ว่ารูปก็ดันถูกฉีกครึ่งไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ